ทั้นประโ่คาไวยจรทั้งหลายสำ <c oughs> หรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานละกรรมฐานแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปโปรดสนับการแนะนำในเรื่องการเจริญพระกรรมฐานแต่ว่าการแนะนำกันในุญตนี้ก็อยจะถือบุคคลตัวอย่างเป็นสำคัญ ว่าหลักวิชาสำคัญใหญ่ๆทั้งหมดท่านสนับกันมาแล้วเช่นมหาสติปัฐานสูตรและกรรมฐา,านสี่สิบนิวรณห้าเนือว่าจริทกแล้วก็ปกิกินากาศต่าง,างๆก็พ,พูดกันมาหมดเลยคืนพูดไปพูดมามันก็ไม่มีอะไรในการเจริญพระกรรมฐา,าน ถ้าเราจะเอากันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีกำลังใจเข้มแข็งที่อย่างเดียวไม่ยอมก้มหัวหกับกิเลสมันก็หมดเรื่องทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจไม่ใช่เรื่องของกายด <c oughs> ังนั้นนักเจริญไปกรรมฐา,านที่ไปนสนใจกับกายามันยังไกลจากความเป็นจริงมาก คือเรื่องของกายทั้งหมดอย่าไปสนใจมันถ้าเราไปสนใจกับกายว่าต้องนั่งท่านัน้นต้องนอนท่าน,นี้ต้องเยืนเดินท่าน,นั้นต้องยืนท่าน,นี้ก็เสร็จอย่างนั้นเขาเรียกกันว่าฝึกกายการบรรลุมรรคผลการทรงฌานสมาบัติเขาไม่เดากายไปบรรลุเขาไม่เดา พราะกายไปไปไม่ได้ฌานสมาบัติคน <c oughs> ที่เพึงได้จากการเจริญพระกรรมฐานเพื่อหวังความเป็นสุขมันอยู่ที่จิตตามที่ฟังมาแล้วเรื่องพระโพธิละเมื่อคืนนี้ที่เนนบอกกับท่านบอกว่าจงปิดทวารทั้งห้าเสียให้หมดเปิดไว้ทวารเดียวคือมโนโทวาร เป็นอันวา่าเราจะบรรลุมรรคผลก็ดีจะทรงฌานโลกีก็ดีจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ก็ดีหรือว่าจะเป็นคนระยำปำเพรแบบไรก็ดีมันอยู่ที่ใจตัวเดียว <c oughs> ถ้าใจของเราพ้นจากสภาวะเป็นท่าของกิเลส เมื่อเราสามารถชนะกิเลสได้เราก็เป็นพระอรหันต์เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระิชิตมานสอนเราในสอนให้รู้จักคุณค่าเชนอะการใช้กำลังใจตามที่ท่านทราบมาแล้วในบารมีสิบ บารมีสิบก็หมายกังว่าการทํากําลังใจให้เต็มบารมีนี่แปลว่าเต็มเ <c oughs> มื่อเอากันจริงๆจงจังๆก็ไม่รู้ว่าเต็มตรงไหนอะไรมันเต็มในที่สุดเราก็ไม่จับกันได้ว่าใช้กําลังใจเต็มเท่านั้นถ้ากําลังของใจของท่านเต็มในบารมีสิบเรื่องความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ต้องคุยกัน ก็เป็นแล้วความจริงถ้าฝึกบาร,รมีเสร็จไปครบสิบไปครบทวนก็เป็นพระรหัน์ได้แล้วคนที่จะเป็นพระรหันก็ต้องอาศัยบาร,รมีสิบตนเองถ้าขาดบาร,รมีสิบบกคร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ก็อย่าพึงคิดว่าแม้แต่ประโสดาบันก็เป็นไม่ได้ เป็นอันว่าบารมีสิบท่า์ประไปจำใจเขามันดาท่านพุทธบริษัทแต่หลายท่านตายอยู่เป็นปกติ <c oughs> ท่านผู้นั้นก็ถือว่าเข้าถึงที่สุดแห่งหลักสูตรในพระพุทธศาสนาวันนี้ก็มาดั้งนั่งฟังเรื่องพระตัวอย่างพระตัวอย่างนี้ท่านก็ให้นามว่าพิสูนห้าร้อยรูป แต่ว่าเบื้องต้นั้เขียนไว้บอกว่าพิสุเรื่องของพิสุประมาณห้าร้อยรูปนี่ท่านใช้คำว่าประมาณเพราะศัพท์ว่าห้าร้อยนี่ผมเห็นว่าจะเป็นสาธารณะเกินไป <c oughs> โจรก็โจรห้าร้อยพระก็พระห้าร้อยบางทีจะเป็นคำนิยมสำหรับในสมัยนั้น ว่าอะไรอะไรมันมากสักหน่อยก็ยกห้าร้อยขึ้นเป็นที่ตังเพราะอะไรเพราะว่าสมัยนั่นเขานับโกดนับแสนกันเขานับโกด์เขาไม่ได้นับล้านนับแสนทรัพย์สินบุคคลที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ต้องมีทรัพย์ตั้งแต่แปดสิบโกดขึ้นไปถ้าต่ำกว่าแปดสิบโกดมาถึงสี่สิบโกดเขาเรียกกันว่าอนุเศรษฐี ต่ำลงมากว่านั้นเขาเรียกว่าก็หาบทดีทะนี้นคำว่าห้าร้อยจึงเป็นของเล็กอย่างนางวิสาขาเหมาบาสิกาแต่มบอกว่าเมื่อเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็หาหญิงที่เป็นบริวารให้ห้าร้อยความจริงห้าร้อยนี่เห็นแะเป็นห้าร้อยดีไม่ใช่ห้าร้อยเลยว ที่เราได้กันว่าห้าร้อยห้าร้อยเป็นเป็นเพศห้าร้อยเลวฟังเรื่องราวของท่านต่อไปตามระมบาลีกล่าวว่าะองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาทรงเสด็จประทับยับย่างสำราญนิตยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตามารทรงปรารบพิสุประมาณห้าร้อรูปให้เป็นเหตุสมเด็จพระบรมโรคกระเชษาจึงไน้ทรงตัดพระธรรมเทศนาว่าวัสิกาวิยะปุพาน,นิเป็นตนเรื่องนี้สั้นนิดเดียวตามรา,ามบาลีที่พระนนท้ทรงกล่าว ว่าดังได้สดับมาแล้วคำนี้นะเป็นความเฉลายของพระอนุน์ท่านยกตนว่าเรื่องนี้ท่านมาได้รู้เองถ้าได้ฟังมาจากองค์สมเด็จพระบัณิตแก้วสรงแสดงจำไว้ด้วยนะครับเจริยาของพระอนุ์นี่จำท่านไว้ท่านจะไม่ยอมกล่าวว่าธรรมะเรื่องนี้ท่านรู้มาแล้ว มันจะใช้คำว่าได้ยินมาแล้วอย่างนี้ <c oughs> คำว่าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าพิสูจน์ทั้งหลายเหล่านั้นเรียนพระกรรมฐานในสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าแล้วต่างคนต่างก็บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าสมณธรรมแปลว่าทรรมเป็นเครื่องสงบระงับจากกิเลส สมณะแปลว่าสงบสมณะแปลว่าลอยแล้วซึ่งบาปทำบาปให้มันพ้นไปจากใจบาปก็คือความชั่วได้แก่กิเลส <c oughs> ในตอนหนึ่งท่านกำลังนั่งเจริญพระกรรมฐานกันอยู่คำว่าเจริญพระกรรมฐานเพราะารได้โปรดทราบว่าไม่ใช่นั่งหลับตากันเสมอ กรรมฐา,านหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้เพราะว่าเราสามารถจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตในคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชชทรงดัดว่าใช้อารมณ์แบบนี้กิเลสจะพินาศไปฉะนั้นเวลาที่เราจเจริญกรรมฐา,านตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งหลับตาเสมอไปเรื่องหลับตาจริงๆผมว่ายังไม่เก่ง <c oughs> คนที่หลับตาเก่งนานๆจะนึกว่าจะได้กรรมฐานดีผมไม่เชื่อววาถ้าจะดีจริงๆมันต้องดีทั้งหลับตาแล้วก็ดีทั้งลืมตาดีทั้งอยู่ในที่สงัดแล้วดีทั้งอยู่ในที่เกลือกลัวไปด้วยประชาชน ดีทั้งที่เวลาร่างกายปกติแล้วก็ดีทั้งเวลาร่างกายไม่ปกติอารมณ์ต้องดีทั้งในขณะที่เราฟังคําสรรเสริญแล้วก็ดีในขณะที่คนเขาด่าเราอารมณ์ของเราจะต้องสม่ําเสมอกันไม่ขึ้นไม่ลงใครเขาสรรเสริญก็เฉยใครเขานินทาว่าร้ายก็เฉย อารมณ์เงียบสงัดเสียงเงียบสงัดเราก็เฉยเสียงจอกแจกจอแจวอยวายเราก็เฉยลงเฉยซะหมดมันก็หมดเรื่องกันนี่การเจริญพระกรรมฐานน่ะถ้าเราจะเข้าป่าเข้าดงอันนี้ผมไม่ได้ว่าพระที่จะเข้าป่านะความจริงผมก็เข้าป่ามาแล้วตั้งสิบปีแต่ว่าไม่เต็มสิบ ปีหนึ่งหกเดือนมั่งเจ็ดเดือนมั่งสี่เดือนมั่งห้าเดือนมั่งแต่สามเดือนไม่มีเข้าป่าก็เข้ามาจริงๆแต่ความจริงเข้าป่าไม่ยักเก่งไอ้ที่มันจะพอรู้สึกตัวว่าพอจะใช้ได้กับเขามั่งนี่มันในบ้านในเมืองต้องเอาอารมณ์เข้ามาสู้กับความจริงทุกอย่าง เพราะว่าเราเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้าตั้งกองทัพขึ้นเรียกว่ากองทัพธรรมห้ำหันกับกิเลสตัดให้มันเป็นสมุทเฉทิบรหารมันพังเท่าไรก็พังไปถ้ามันไม่พังเราก็พังเอ้นี่มันจะไม่จบที่เรื่องเนี้ยหน้ากระดาษเดียวจะไม่จบซะแล้ว เป็นอันว่าเวลาที่ท่านเข้าไปเจริญสมณธรรมในป่าเห็นดอกมะลิที่มีกลีบบานแต่แล้วเป็นน้เลีบบานตั้งแต่เวลาเช้าตรู่เฮท่านว่ายังไงของท่านเห็นดอกมะลิที่บานแล้วตั้งแต่เช้าตรู่ หลุดออกจากขั้วในเวลาเย็นหมายความตอนเช้าเห็นดอกมะลิบานสวยสงา่าขาวสะอาดมองแล้วชื่นตาชื่นใจแต่ว่าพอเวลาเย็นให้เจ้าดอกมะลิดอกนั้นมันจะเริ่มแก่มาตั้งแต่เช้านะแก่มาทีละนิดละนิดละนิดละนิพอตกเย็นมันก็ง่อม พอะง่อมแล้วมันก็หล่นจากขั้วในเวลาตอนเย็นท่านจึงพากันพยายามคิดเอาดอกมะลิเป็นครูแต่ความจริงนี่ระที่ท่านจเจริญสมณธรรมที่จะได้ดีกันจริงๆถ้าเกาะตำราเกาะครูบาอาจารย์อยู่เสมอไม่มีทางได้ดี ถ้าจะได้ดีกันจริงๆก็ต้องใช้ปัญญาของตัวเองเป็นสำคัญเอาดอกมะลิเป็นครูที่เ่าวนี้ยิงพยายามได้หวังว่าพวกเราจะต้องหลุดพ้นจากกิเลสมีราคะเป็นต้นก่อนกว่าดอกไม้ทั้งหลายที่จะพึงหลุดออกจากขั้วนั่นน่ เอาเป็นคู่แข่งขันก็ดอกมะลิเสร็จแล้วนี่แน่จริงๆถ้าคิดว่าดอกมะลิมันบานตอนเช้าแล้วมันก็หลุดจากขวดในตอนเย็นเห็นเข้าอย่างนั้นเจงเกิดวิทยะจันถือว่ามานะไม่ถูกนะเป็นวิยะคือความเพียนตัดสินใจ ว่าดอกมะลิมันบานเวลาเช้าได้มันก็หลุดไปในเวลาเย็นได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดเราเป็นคนมีชีวิตจิตใจเราจะต้องสามารถห้ามหันกิเลสทั้งหลายที่มีอยู่ในใจของเราให้เร็วว่าดอกมะลิที่บานบานในเวลาเช้าแล้วก็หล่นในเวลาเย็น <c oughs> มีหมายความว่าท่านคิดว่าลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าและเราต้องสามารถจะตัก,กิเลสมีราคะโทสะโมหะทั้งหมดทั้งสามประการให้มันพ้นไปจากใจจงใช้เวลายังไม่ถึงเวลาเย็นต้องก่อนดอกมะลินันอ้าดูท่านท่านจะว่ากันยังไง ตามพระบาลีทั้งกล่าวว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิจิตมานบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูพิสุเเห่่านั้นเห็นแล้วองค์สมเด็จพระบาทีิพแก้วจึงได้มีพระพุทธติการัดว่าฟิกเวดูก่อนพิสุจทั้งหลาย <c oughs> ธรรมดาว่าพิสุพึงพยายามเพื่อหลุดพ้นจากวัตทุกข์ให้ได้ดุดจดอกไม้ที่หลุดจากโขฉันนั้นแล้วก็ทรงประทับพ้นอยู่ที่นั่งพระคุคันในกุดีนั่นเองทรงเปล่งฉับพันรังสีรัศมีธิรบปการไปเฉพาะหน้าบรรดาภิสุทั้งหลายเหล่านั้น ก็มีภาพเหมือนกับองค์สมเด็จพระพักวันประทับอยู่ที่หน้าพระทั้งหลายไม่ใช่บนหน้านะข้ามนาและองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่เว,ว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทธั้งหลายพวกเธอจงปลดเปลื่องราคะและโทสะเสียเหมือนดอกมะลิเคลือปล่อย ดอกท่านหลายที่เหี่ยวและหล่นลงไปฉะนั้นนี่เป็นพุทธบาสิทธิองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงตรัสแต่กล่าวว่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาพระทั้งหลายทั้งหมดประมาณห้ารอรูปก็ได้สำเร็จอรหตัตตผลแล้วดังนี้นี่ความจริงฟังอยู่แล้วสมัยนั้นท่านฟังเทศไม่มาก ท่านฟังคําสั่งคําสอนไม่มากท่านก็ได้บรรลุอรหันต์กันแล้วก็สมัยนี้มักจะมีคนชอบพูดกันว่าคนสมัยนั้นท่านมีบารมีเต็มเมื่อมีบารมีเต็มแล้วถ้าฟังเทศท่านก็สําเร็จง่ายๆคราวนี้ถ้าเราจะเป็นคนเต็มมั่งจะว่ายังไง ใครจะมานั่งไข่คอเราว่าถ้าเราจะเป็นคนมีม,มีบาร,รมีเต็มบ้างใครจะควักเป็นก้างขวางคอเราผมได้บอกแกท่านแล้วว่าคําว่าเต็มแล้วคําว่าบาร,รมีเต็มก็หมายั้งว่ามีกําลังใจเต็มเต็มในบาร,รมีสิบระการคราวนี้เรามาพูดกันเฉพาะบรรดาพระห้าร้อยรูป ท่านเห็นดอกมะลิแล้วดอกมะลิเป็นครูตอนนี้ก็จึงต้องถือว่าท่านมีบารมีมะลิเต็มนี่ไหม <c oughs> นี่ดีไม่ดีจะบอกว่าผมไม่ดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระจินวรเสียอย่าหาว่าดัดก็ดัดจะหาว่าแต่งก็แต่งอย่าหาว่าแปลงว่าแปลงอย่าหาว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยน มันจะเปลี่ยนมันจะแปลงไปยังไงก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตราบริบาลศาสนาทั้งตากับพระอย่างนั้นท่านบอกว่าจงดูตัวอย่างดอกมะลิและก็จงเอาชนะดอกมะลิดอกมะลิมันเกิดขึ้นได้มีความสวยสดงดงามในเบื้องตน้นมันก็สุดสมร้อยหรอมาตามลำดับ ในที่สุดมันก็ร่วงหล่นชั้นใดแม้พวกเธอทั้งหลายจงสร้างกำลังใจของพวกเธอให้มีความเบิกบานเช่นเดียวกับดอกมละลิในยามเช้าและก็สังหารกิเลสท,ที่มันพ่อพูนขึ้นมามีความงามมาเสมอกัน ห้ามหันมันให้พี่นาดไปในเมื่อเวลาใกล้จะเย็นหรือก่อนเย็นนี่เต้งกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงทำลายโทราคะโะโทสะไม่ยักบอกว่าโมหะนะนี่ไม่ดีที่นักปราปรชญ์ปัจจุบันจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเทศขาดไปซะแล้ว องค์สมเด็จพระบพิธีแก้วเทศเพียงว่ายพระตัดราคะกับโรสาสมเดการแล้วพระทั้งหลายเหล่านั้นทําตามก็สาเร็จอาหา,าตผลนี่ถ้าบรรดาท่านสาธุชนติดตำรายเกินไปก็จะกล่าวคำคัดค้านองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาว่าตรัสน้อยเทศไม่ครบทน แต่ความจริงพวกเราฟังกันมามากแล้วที่ผมเคยบอกว่าถ้าราคะหรือว่าโลภมันสิ้นไปโทสะพยาบาทมันทิ้นสินส้นไปโมหะมันจะอยู่ได้ที่ไหนโมหะไม่ต้องเป็น,ปนทำไปทาลายเพราะเหยื่อหรือพื้นฐานของมันไม่มีมันไม่รู้จะยืนอยู่ที่ไหนมันก็พังตายไปเอง รานี้เราก็มานั่งดูกำลังใจของเราว่าเวลานี้ราคะมันเกิดขึ้นกับใจแล้วหรืยอยังไม่ต้องตอบได้ไหมเวลาอาบน้ำชำระร่างกายก็ดูสุจินหมดจดเช็ดที่น่นถูที่นี่ดูให้มันดีทุกอย่าง เวลาเลิกจึงอาบน้ำก็ใช้กายดีผัดแป้งแต่งตัวสีนั้นจะเหมาะไหมสีนี้จะดีไหมสวดทรงผ้าชุดนี้จะเหมาะสำหรับเราไหมเนื้อเวลานี้สีเนื้อมันเป็นยังไงใช้ผ้าอะไรไม่จะเหมาะกับเนื้ออาการอย่างนี้แปลาการของราคะ ราคาถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เราจะตัดด้วยอ,อะไรถ้าเรามีกําลังใจจริงไม่ต้องตัดมากก็นั่งดูตัวเราสิว่าไอ้ตัวเรานี่มันสะอาดหรวอสกปรกเราไม่ต้องไปดูตับตายไส้พุงดูผิวหนังข้างนอกที่มันสกปรกนกี่แหละ ว่ามันสะอาดหรือสกปรกถ้าสะอาดจ,จริงๆแล้วก็ไปอาบน้ำทำไมชำระร่างกายทํำไมาการชำระร่างกายแสดงว่าเราทำลายของสกปรกใช่ไหมในเมื่อเราตั้งใจทำลายของสกปรกก็แสดงว่าร่างกายของเรามันสกปรก ถ้าร่างกายของเราสุขรกผ้าของเราที่ว่าสวยที่สุดดีที่สุดสะอาดที่สุดเราเคยต้องซักต้องชำระร้างความสุขรกของผ้ามาแหรือเปล่าผ้าผ้ามันสะอาดจ,จริงๆมันดีจริงๆซื้อมาแล้วตั้งแต่นุ่งไปใช้ไปเพีงวันขาดไม่ต้องซักน้ำ ต่นี่ถ้าไม่ชำระมันไม่กี่วันมันก็ทนไม่ไหวเพราะเหงื่อใครของเราก็ไมาจับนี่ความสกปรกภายนอกมันมีเพียงนี้ถ้าภายในที่เป็นต้นสาย่การสรกปรกมันจะสกปรกเพียงไหนและก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่ามีอะไรบ้างที่มันสะอาด ที่มันมีแล้วไม่ต้องชำระไม่ต้องล้างไม่ต้องปัดไม่ต้องสีไม่ต้องขัดต้องสีมันจะมีแต่วความสวยสดสดงามตลอดกาลตลอดสมัยเพชรนินจินดาทั้งหลายที่ว่าสวยสดงดงามนะ่ะไม่ชำระไม่ล้างไม่ทําความสะอาดมมนจะผ่องใสเสมอไปหรือเปล่าเอาคิดกันตรงนี้นะอันนี้สมมติว่าหญิงจะรักชายชายจะรักหญิง หวังจะแอบอิงเข้ามาเป็นคู่ครองคิดบ้างืะเปล่าว่าคนที่เรารักน่นสะอาดหรือว่าสปกปรกคนทุกคนรักความสะอาดแต่ว่าในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสปกปรกแล้วอาจิตเข้าไปผูกพันมันทำไมที่พูดอย่างนี้ถ้าเรียกเป็นกรรมฐาน เขาก็ถือว่าเป็นกายยคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานควบกันไม่ต้องไปนั่งก็ยอ้ท่องไม่จะขึ้นอืดมีสีเขียวน้ำเหลืองไหลไม่ต้องนั่งดูมันลืมตาดูไม่ต้องหลับตาดูถ้าเราพยายามพิจารณาอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่จิตใจมันก็จะตกคลายราคะคือความรัก <c oughs> ไม่เห็นยากไม่มีอะไรยากสักอย่างถ้าเราเป็นคนจริงที่ยังจะมีอะไรยากไอ้ที่มันยากเรามันไม่จริงไม่ชอบโกโหกตัวเองมาถึงด้านความโกรธความเพยาบายก็เหมือนกันจะไปนั่งโกรธนั่งพยาบายเขาทำไมนาถิโลเกอนินทิโต คนที่เกิดมาในโลกที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายไม่มีก็โลกนี้มันมีทรรมประจําอยู่แปดอย่างขึ้นหนึ่งได้หลบับสองเสื่อมหลับแล้วก็สามได้ยศสี่เสื่อมยศห้าได้สุขหกได้ทุกเจ็ดได้นินทาแปดได้สันเสริญ ผมพูดนี่มันจะเรียงหรือไม่เรียงผมไม่สําคัญไม่ถือเป็นแบบฉบับเอาให้มันครบก็แล้วกันก็โลกนี้มันมีทําไปจําอยู่แปดอย่างเหมือนกับเราเดินอยู่กลางแดดท,ที่ไม่มีร่มไม่มีเงาแดดมันจะเผากายนี่ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เราไปบ่นไปว่าแดดเราก็อยากลายเป็นคนบ้าไม่ใช่คนดีข้อนี้มีประมาณชั้นใดเมื่อโลกกระทำทั้งแปดรายการมันมีประจำใจของคนทั้งโลกเราจะนั่งหลบม,มันทําไมเอาใจเข้าไปสู้กับมันคําว่าสู้หมายความว่าไม่ยอมรับนับถือไม่ยอมอยู่ภายใต้อํานาจของมัน ลาบจะเกิดก็เชิญเกิดลาบจะเสื่อมก็เชิญเสื่อมยศถาบรรดาศัก์เขาให้ก็เอาเขาจะเอากลับไปก็ช่างเขาใครอยากจะนินทาก็เชิญใครอยากจะสนเสริญก็ช่างไม่หนักหกหนักใจความทุกข์ความลำบากร่างกายและจิตใจมันจะเกิดมาก็ตามที ความสุขในกามารมณ์นี้เราไม่สนใจหมดเรื่องเป็นอันว่าทำใจได้เท่านี้มันก็หมดเรื่องเราไม่ติดอยู่ในโลกธรรมเราไม่ติดอยู่ในราคะเราไม่ติดอยู่ในโลภะโมหะมันจะเหลือที่ไหนถ้าสามารถรั้งสายกำลังใจได้เพียงเท่านี้ทุกท่านก็เป็นพระอรหรันต์ ที่ความจริงเราก็พูดกันมากผมไม่เห็นมีอะไรพูดมาพูดไปมันก็ลงไอราคะโทสะโมหะโลภะโทสะโมหะตัดได้แล้วก็ยกเลิกกันมันก็จบกิจที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอารับันดาท่านพโยคาวะจรทั้งหลายมองดูเวลามันจะเลยไปหน่อยแล้วนี่ก็วันนี้ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ ขอท่านประโยคาวาจรทุกท่านที่ตั้งใจเพื่อจะทำดีจงรักษาความดีนีิไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มจงทำกำลังใจของท่านให้ชนะกินเลสให้เป็นสมุทเฉดต่ประหารเพราะมันเป็นของไม่ยากอาราบ,บันดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเวลาเลยแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่นี้ ต่อแต่นี้ไปขอท่าน้นหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาศัยโดยที่ท่านอนหลายจะใช้อัิยาบทนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัธยาศัยจนจะกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี